สำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ทุกสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook เมื่อทำการเพาะปลูกแล้ว 15 วัน โดยครัวเรือนเกษตรกร 1 ครัวเรือน จะสามารถขอขึ้นทะเบียนได้เพียง 1 คนเท่านั้น
แล้วเรามาดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันในเบื้องต้น เพื่อแจ้งปลูกกันครับ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ให้เราไปที่เมนูปรับปรุงทะเบียน แล้วเลือกที่แจ้งปลูก ขั้นตอนที่ 2 ให้เลือกแปลงเอกสารสิทธิ์ โดยที่แปลงเอกสารสิทธิ์นี้ หากต้องการแก้ไขค่าพิกัดแปลงก็สามารถทำได้ เพียงกดที่ค่า x และ y แล้วแก้ไขด้วยการเลื่อนหมุด หรือใส่ค่าละติจูดกับลองจิจูด จากนั้นกดที่ปุ่มสีฟ้า แก้ไขข้อมูลพิกัดแปลงเพื่อบันทึกครับ ไปกันต่อขั้นตอนที่ 3 กิจกรรมการแจ้งปลูก ให้เลือกกิจกรรมล่าสุดเพื่อทำการแจ้งปลูก แล้วไปขั้นตอนที่ 4 สำหรับกรอกข้อมูลซึ่งมี 3 ส่วน โดยส่วนที่ 1 พืชที่ปลูก ตรงหัวข้อวันปลูก วันเดือนปีที่เราจะแจ้งลงไปนั้น ต้องแจ้งหลังจากเพาะปลูกไปแล้ว 15 วัน และแจ้งได้ไม่เกินอายุของพืชแต่ละชนิด โดยปกติจะไม่เกิน 60 วันหลังเพาะปลูก ส่วนหัวข้อวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ให้เราคาดการวันแล้วระบุไปตามชนิดพืชที่ปลูก แต่สำหรับไม้ยืนต้น ไม้ผล หากต้องการปลูกพืชชนิดเดิมตลอดทั้งปี ให้เราแจ้งเป็นช่วงสิ้นปี เพื่อครอบคลุมตลอดทั้งปีครับ มาถึงข้อมูลส่วนที่ 2 เนื้อที่ปลูก การใส่เนื้อที่เพาะปลูก จะต้องใส่ไม่เกินเนื้อที่เอกสารสิทธิ์ และไม่เพิ่มเนื้อที่ขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่เคยแจ้งปลูกไว้ ส่วนผลผลิตรวมที่คาดว่าจะได้รับทั้งหมด ต้องใส่หน่วยเป็นกิโลกรัม โดยไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคครับสำหรับส่วนที่ 3 ประเภทเกษตรกรรมยั่งยืน ส่วนนี้ต้องระบุประเภทหรือเลือกไม่ใช่เกษตรกรยั่งยืน จากนั้นขั้นตอนสุดท้าย เมื่อใส่ข้อมูลครบทั้งหมดแล้ว ให้กดที่ปุ่มสีเขียว บันทึกการแจ้งปลูกได้เลยครับ เมื่อบันทึกการแจ้งปลูกแล้ว เราต้องใส่ภาพถ่ายแปลงปลูกลงไปด้วย โดยเลือกแปลงที่ได้แจ้งปลูกผ่าน Farmbook แล้วกดที่ถ่ายภาพแปลง ระบบจะขึ้นให้เลือกว่าจะใช้กล้องถ่ายรูป หรืออัปโหลดรูปจากแกลเลอรี่ในโทรศัพท์มือถือ เพื่อทำการใส่ภาพถ่ายแปลง ประกอบการแจ้งปลูก ที่สำคัญอย่าลืมเปิดระบบ GPS ของโทรศัพท์ก่อนอัปโหลดรูปภาพ หลังจากแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราสามารถตรวจสอบข้อมูลและสถานะการแจ้งปลูกได้ที่เมนู ติดตามผล หัวข้อ ผลการปรับปรุง โดยที่หน้านี้จะแสดงสถานะการแจ้งปลูกให้เราทราบ รวมไปถึงเบอร์ติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอ และสามารถแก้ไข หรือลบ แปลงที่ได้แจ้งปลูกผ่าน Farmbook ได้ หากแปลงปลูกนั้นยังอยู่ในสถานะการรอตรวจสอบครับ และสำหรับเกษตรกรที่ต้องการติดตามโครงการตามมาตรการของรัฐในแต่ละปี สามารถดูได้จากเมนู ติดตามสิทธิ์ ในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน แล้วเลือกดู โครงการที่ได้เข้าร่วม เพื่อตรวจสอบวันส่งข้อมูลและผลการโอนเงินครับ